สวัสดีครับ ฟงวินครับ ตัวนี้นะครับเครื่องนวดนะครับขนาดสามฟุต นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อ เอ่อหมุนขวานะครับ ใช้เครื่องสูบเดียวเป็นกำลังนะครับ ก็รูปแบบตรงนี้ ก็จะมีเทรลเลอร์ นะครับ มีเทรลเลอร์มีเอ่อล้อคอลากอะไรให้เสร็จนะครับ เอ่อตรงนี้เห็นเห็นตัวต่อท้ายรถ ไถนะครับ อันนี้ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าลูกค้า เอ่ออเนกประสงค์ครับ เพราะว่าต้องการที่จะ ใช้ เอ่อเครื่องสูบเดียวขับเคลื่อนนะครับ เครื่องสูบเดียวขับเคลื่อนแล้วก็ใช้รถไถนี่เอ่อลากจูงนะครับ แต่ทางนู้นก็ลูกค้าบอกว่าจะเป็นพวกเอ่อรถซิ่งหรือเสือภูเขานะครับ ลากจูงไปเอ่อวางไว้เป็นจุดนะครับ แล้วก็ทำงานก็สะดวกครับ ตัวนี้ก็เหมาะ นะครับ ตอนนี้วอร์มเครื่องครับ วอร์มเครื่องเดินเครื่องเดินระบบนะครับ เอ่อจะได้ยินเสียงเครื่องเอ่อตึบตึบตึบนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ เดินระบบ test เครื่องให้ลูกค้าครับ แต่ รูปแบบตรงนี้นะครับ เอ่อจะมีล้อมีเทรลเลอร์มีอะไรให้เสร็จนะครับ เห็นเห็นที่ยืนตรงนี้นะครับ จะเป็นถาดตะแกรงดำๆตรงนี้ก็ ลูกค้าต้องการที่จะเอ่อไม่ไม่เอานั่งครับ เอาเอาต้องการยืนนะครับ ต้องต้องการยืนที่จะยืนทำงานนะครับ บนบนฐานนี้ก็ แล้วแล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วแต่สะดวก เพราะว่าเอ่อ บางคนอยากนั่งบางคนอยากยืนครับทีนี้ มันมันก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งมานะครับตอนนี้เราก็ เอ่อบริการลูกค้าได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ เราได้เอ่อทำการประกอบให้ลูกค้าก็ นะครับวิดีโอคอลคุยกันตลอดนะครับ ถึงรูปแบบต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการแบบไหนยังไง นะครับ ก็เราก็ประกอบให้ได้นะครับ ตามตามลูกค้าสั่งนะครับ ก็ นะครับ จะให้ดูนะครับว่า เออ นะครับ ตรงนี้ความ ความยาวห้องนวดนะครับ ก็ขนาด สามฟุตนะครับ นะครับสามฟุตเต็มนะครับเราวัดข้างในนะครับถ้าข้างนอกมันก็เอ่อจะตกเมตรนะครับ แต่ก็คือถ้าเต็มคือคือต้องเต็มข้างในครับ นะครับ ข้างในสามฟุตเต็มนะครับ อ่าครับตอนนี้วอร์มระบบเดินเครื่องเบาๆนะครับ ก็ให้ดูถึงระบบสกรูทำงานนะครับ นะครับสกรูท่อขึ้นอะไรทำไมพวกเนี้ย นะครับ มีรูปแบบให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ เออ ก็ให้ดูทุกจุดครับ ให้ดูทุกจุดนะครับ ถึงรายละเอียดต่างๆนะครับ ในระบบการทำงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสายพงสายพานอะไรทำไมทดรอบนะครับ ก็ตามมาตรฐานครับ ตามรูปแบบ นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ